สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ ส่วนสาขา 2 จะอยู่จังหวัด ลำปางอำเภอเมืองตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อกุ้งโดยตรงนะคะ 063-4539224 เบอร์โทรลำปาง 0813662756 นะคะ สำหรับวันนี้ทางร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ มีรถเข้าใหม่ 1 รายการนะคะ เป็นรถรุ่น L3008 นะคะ กุ้งจะพาลูกค้าไปรีวิวรถกันนะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปรีวิวรถนะคะ กุ้งขอความกรุณาจากลูกค้านะคะ กดติดตามให้กุ้งหน่อยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามนะคะ ช่อง TikTok นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดเล่น TikTok นะคะ รบกวนเข้าไปกดติดตามในช่องรถไถมือ2พูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถรุ่น L3008 กันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนนะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 259,000 บาท ราคานี้นะคะ กุ้งไม่อยากให้ลูกค้าพลาดเลยนะคะ เป็นราคาที่แบบราคาค่อนข้างน่าสนใจนะคะ รถราคาไม่แพงมาก เป็นระบบ synchro shuttle แล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ระบบใหม่นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 259,000 บาทนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพามารีวิวรอบตัวรถกันก่อนนะคะสำหรับใบดันคานล่าง มีการปรับสภาพทำสีเพื่อความเรียบร้อยสวยงามนะคะ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ รถคันนี้คุ้มมากๆเลย เปลี่ยนยางหน้าใหม่แล้วนะคะ ใช้กันได้ยาวๆเลย ส่วน ไฟหน้านะคะ เป็นของใหม่นะคะ ของแท้จากศูนย์นะคะ ค่ะ กุ้งไปดูพาดูสภาพตัวรถนะคะ สีตัวรถสีเดิมๆนะคะ ลูกค้า ไปดูสภาพที่นั่งผู้โดยสารนะคะ เป็นเบาะหุ้มใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ 1,516 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้า ตัวหลังคานะคะ หลังคาเป็นหลังคา ไฟเบอร์ของร้านพูนเสมอแทรคเตอร์เป็นหลังคาที่มีคุณสมบัติเหนียวทนนะคะ แล้วก็หนาด้วยนะคะ ลูกค้า ซุ้ม ล้อทำสีเรียบร้อย ยางหลังยังอยู่ในสภาพที่สูงอยู่นะคะ ดอกยางยังสูงอยู่นะคะ ลูกค้า ดอกยางอยู่ที่ประมาณ 85% เลยนะคะ ล้อกระทะเก็บสีเรียบร้อยดีนะคะ ดูสภาพยางรอบๆนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวไฟท้ายเปลี่ยนใหม่ให้หมดแล้วนะคะ โครงหลังคาไม่มีสนิมนะคะ ลูกค้าเป็นรถไร่ 100% นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ต้องรีบติดต่อมาเลยนะคะ อย่าช้าเดี๋ยวจะเสียโอกาสนะคะ รถราคาดีๆขนาดนี้นะคะ ปกติ 200,000 ปลายๆ วันนี้เรามาขายกันที่ 259,000 บาทนะคะ ตัวโซ่ข้างหางยกเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ ลูกค้า เรามาดูยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางหลังอีกฝั่งหนึ่งก็ดอกยังสวยอยู่ ดอกยังสูงอยู่นะคะ ลูกค้า รถอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะคะ ยางหน้าใหม่ทั้งสองข้างนะคะ สำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ก่อนที่ลูกค้าก่อนส่งนะคะ เราจะมีการ เปลี่ยนกรองทุกกรองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศโซล่ากรองน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันไฮดรอลิกนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เช็คระบบไฟก่อนส่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดู test ระบบกันนะคะ เดี๋ยวเราให้ช่างทดสอบระบบกันนะคะ รถสตาร์ทติดง่ายนะคะสำหรับลูกค้าท่านใด สะดวกเข้าเดินทางเข้ามาทดสอบระบบได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็ร้านอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน พิมพ์คำว่าพูนเสมอแทรคเตอร์ใน Google Map ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะจับจองออนไลน์ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ แอดไลน์มาที่ 0634539224 นะคะ แอดไลน์มากุ้งจะส่งรูปภาพ คลิปวิดีโอ และถ้าสนใจแล้วคุยราคากันจบแล้วนะคะ ก็นัดวิดีโอคอลเพื่อดูสภาพรถกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจว่ารถ ร้านเรามีรถคันนี้อยู่จริงนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะจองออนไลน์นะคะ กุ้งแนะนำนะคะ กับทุกๆร้านไม่จำเป็นต้องแค่ร้านกุ้งนะคะ ไม่จำเป็นแค่พูนเสมอนะคะ ก่อนจะจองนะคะ ให้วิดีโอคอล เจ้าของหรือเซลล์ที่คุยกันนะคะ คู่กับรถนะคะ ให้วิดีโอคอลเลยนะคะ จะได้เพิ่มความมั่นใจ เรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ น้ำตัวห้องเครื่องน้ำไม่ดันนะคะ ลูกค้า เครื่องไม่หลวมนะคะ ไม่มีควันขาวนะคะ ไปดูเพลาปั่น PTO ให้หน่อยสิพี่ลืม เดี๋ยวเราดูตัวการทำงานของเพลาปั่น PTO กันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาสำหรับรถเข้าสวน เข้าไร่นะคะ กุ้งแนะนำเลยราคาประหยัดเป็นระบบเกียร์ Synchro Shuttle ระบบใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กุ้งด้วยนะคะ แล้วก็ช่อง TikTok ฝากไว้ในดวงใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ